ขั้นตอนการทำไข่ตุ๋นง่ายๆเอาไว้บำรุงแม่หมาคลอดลูก ไม่ต้องยุ่งยากมีนมแพะที่เรามีนะแล้วก็ ไข่2ใบทำเผื่อไว้กินได้ประมาณ2วันแช่ตู้เย็นเอาไว้ก็ได้ ขั้นแรกนะละลายนมแพะในน้ำร้อน นมแพะจริงๆอ่ะถ้าให้มันกินเพียวๆเนี่ยมันอาจจะมีโอกาสท้องเสียได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเอามาทำไข่ตุ๋นจะปลอดภัยกว่าและเก็บได้นานด้วยสามารถเก็บได้ประมาณวันถึง2วันแล้วก็ค่อยแบ่งมาให้มันกินทีละนิดทีละนิดได้ จากนั้นก็มาตอกไข่ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เทไอ้ไข่ตุ๋นไอ้นมแพะที่เราชงมาเนี่ย ลงผสมกันไปเลยทีเดียวง่ายๆไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากแล้วก็ตีให้เข้ากันแค่นั้นเองจบแล้วเข้าไมโครเวฟตั้งไว้ประมาณ8นาที แล้วก็เข้าไมโครเวฟ อุ่น ตั้ง เวลา600เวฟ600วัตต์8นาที ถ้าไม่มีไมโครเวฟก็ใช้ เตาแก๊สก็ได้แต่ว่าจะเสียเวลาหน่อยแค่นั้นเอง